ผมกำลังชาร์จนะครับ ไฟท้ายจักรยาน Magicshine SEEMEE หนึ่งแปดศูนย์ อยู่นะครับ ซึ่งเวลาชาร์จนะครับ ทั้งรุ่น หนึ่งร้อย รุ่น หนึ่งร้อยแปดสิบ รุ่น สองร้อย แล้วก็รุ่น สามสิบ รุ่นอะไรที่เคยมีมา ถ้าแบบชาร์จได้เนี่ย จะเป็นไฟกระพริบสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาเต็มมันจะขึ้นสีเขียวค้างนะครับ แล้วเวลาเช็คสถานะแบตตอนไฟปิดอยู่อะ tap สวิตช์ลงไปนิดเดียวนะครับ มันจะขึ้นเป็นไฟบอกขึ้นมา เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราต้องการจะเช็คแบตใช่ไหมก็คลิกนะครับ ไฟขึ้นเขียวนี่คือเกิน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะถึง ร้อย ถ้าเป็นสีแดงค้างแสดงว่าต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเป็นแดงกระพริบแสดงว่าต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เขียวนะครับ ถ้าแดงเมื่อไหร่ก็คือต่ำและ ถ้าแดงกระพริบคือ critical นะครับ วิกฤต ชาร์จก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวลองไปลองกันว่าเป็นยังไงนะครับ Magicshine SEEMEE หนึ่งร้อยแปดสิบ Magicshine SEEMEE หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ SEEMEE หนึ่งร้อยแปดสิบ ราคาก็น่าจะประมาณพันต้นๆนะนะครับ ผมซื้อตัวนี้จากร้านค้าใน Shopee นะครับ ก็สั่งออนไลน์มา เหมือนจะเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่น่าพอใจ ไม่แพงไปไม่ถูกไปนะครับ แล้วก็ SEEMEE เป็นซีรีส์ที่น่าจะ collaborate กับ Olight ด้วยนะครับ ในอนาคต คือเห็นเห็นอยู่บ้างแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายติดท้ายจักรยานที่มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนส์นะครับ แล้วก็จะมี runtime ที่ใช้งานได้ยาวนาน แสงเป็นแสงสีแดงนะครับ กล่องมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ชื่อรุ่นก็ SEEMEE หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนส์ Smart Tail Light ฟีเจอร์หลักตัวนี้จะมีแสงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนส์ กันกระแทก หนึ่ง เมตร กันฝนกันน้ำนะครับ เพราะติดจักรยาน มี vibration sensor แล้วก็ brake sensor คือเป็นระบบตรวจจับการสั่นสะเทือน แล้วก็ระบบเบรกนะครับ ตรวจจับเบรก เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ในกล่องให้อะไรมามาบ้างด้วยนะครับ มาดูกันเลย กล่องก็จะมาเป็นลักษณะกล่องกระดาษ ไม่มีกระจกอะไรนะครับ เราลองแกะตัวไฟออกมาก่อนนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรให้มาอีกบ้างนะครับ นอกจากตัวไฟฉาย เปิดกล่องมานะครับ เราลองเทมาดู ในนี้จะมีเมาส์มาให้นะครับ ซึ่งเมาส์ให้มา สอง ตัวจะเป็นเมาส์ติดกับใต้อานจักรยานกับเมาส์ติดกับท่อนั่งจักรยาน ติดกับ seat นะครับ กับติดกับ seat post หรือว่าหลักอานนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อื่นมาให้อีกนะครับ มีคู่มือมาให้นะครับ มีสาย cable tie สองเส้น สุดท้ายก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับ มาอย่างนี้ ต้องเอาอุ้ยขาด ไม่เป็นไรนะหมุนอย่างนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ โอเค คู่มือนะครับ สายรัดท่อนั่ง สายรัด cable tie นะครับ แล้วก็คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีรายละเอียดบอกไว้มากมายเลย ตัวเมาส์นะครับ หลักๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์รัดกับท่อนั่ง ซึ่งจะเป็นสาย elastic นะครับ เหมือนนาฬิกา เราอ้อมท่อนั่งมาแล้วก็ล็อกนะครับ แบบนี้เกี่ยวเข้าไป แล้วก็ตัวไฟฉายเองก็จะเป็นลักษณะก็คือมีเป็นเมาส์แบบ quick turn นะครับ แบบนี้เราใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน มันก็จะล็อกอยู่แล้วนะครับ แน่นหนาดี เวลาจะออกก็บิดมาด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็เอาออกแค่นี้เลยนะครับ กับตัวเมาส์ใต้อานก็เหมือนกันนะครับ เราเกี่ยวกับใต้อานจักรยานแล้วเราก็ใส่เข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วหมุนอ่าก็จะล็อกแล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวกับตัวรางรางใต้อาน ลักษณะไฟก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ยู เอส บี ก็ให้มาเป็น ยู เอส บี Micro ธรรมดา แล้วก็จะมีสายรัดมาให้ สอง เส้นนะครับ รัดไม่ให้มันหล่นนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์กันบ้าง อุปกรณ์ก็จะเป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ติดท้ายจักรยานโดยเฉพาะ เพราะว่ามันเป็นแสงสีแดง แล้วก็จะมีลักษณะตัว body เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า body ทำด้วยพลาสติกนะครับ ประเภทโพลีคาร์บอเนตนะครับ พี ซี โดยด้านบนจะมีปุ่มเปิดปิดและปรับโหมดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นยางนะครับ มี indicator บอกเป็นไฟสีเขียว คือมีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อย ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงมาจะเป็นแดงค้างนะครับ แล้วก็ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นแดงกระพริบ ส่วนด้านข้างก็จะมีโลโก้ Magicshine อยู่ พลาสติกด้านข้างนี้ดูเหมือนเป็นสีดำนะครับ มันเป็นสีเขม่านะครับ ซึ่งเวลาเปิดไฟเนี่ย ด้านข้างรอบๆนี้จะเห็นแสงลอดออกมาด้วยนะทำให้เรามองเห็นจากด้านข้างได้โดยที่คนที่ขับรถหรือว่าคนที่เดินผ่านจักรยานเราเนี่ยจะไม่ได้เห็นแสงจากด้านหลังอย่างเดียวนะ จะเห็นจากด้านข้างทั้ง สี่ ด้านเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น ซี โอ บี แอล อี ดี มีดีไซน์คือด้านนอกแล้วก็มีด้านในนะครับ Diffuser ก็ออกแบบมาให้แสงทำงานตามดีไซน์ที่เขาออกแบบมานะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี port นะครับ ปิดไว้ด้วยจุกยาง มีการป้องกันน้ำและฝุ่นละอองนะครับ น่าจะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ มั้งครับ คิดว่านะ ขึ้นไปนะ โฟร์ ไฟว์ ซิกซ์ มั้งนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ built-in นะครับ Input ก็คือชาร์จไฟเข้า ห้า โวลต์ หนึ่ง เอ Made in China นะครับ แล้วก็มีเมาส์อยู่ด้านหลัง สำหรับ User Interface นะครับ ยู ไอ รุ่นนี้จะมีโหมดทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ แล้วระดับความสว่างทั้งหมดจะมี โหมด constant คือเปิดค้างเนี่ยจะมีระดับต่ำกลางสูงนะครับ ระดับ flash โหมด flash เนี่ยจะมี Breathe Comet Flash Interactive แล้วก็ Smart Mode จะมี Day กับ Night นะครับ สรุปก็คือจะมีอะไรให้เราเลือกใช้เยอะมากมายเลย แล้วก็จะมี Memory Mode ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ครับ คราวนี้เราลองมาดู ยู ไอ นะครับ User Interface กันบ้างว่าไฟฉาย Magicshine SEEMEE หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะมีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ด้านบนจะมีปุ่มเปิดปิด และปุ่มปรับโหมดพร้อม Indicator ก็คือจะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่อยู่ด้วยนะครับ สีเขียวก็คือเกิน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงมาจะเป็นสีแดงค้างนะครับ แล้วก็แดงกระพริบจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับ เราก็จะสามารถทราบระดับพลังงานที่ยังเหลืออยู่ก่อนจะใช้งานด้วยการ tap สวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ ลงไปไฟจะขึ้นแจ้งขึ้นมา ส่วนการเปิดปิดนะครับ ก็กดสวิตช์ข้างด้านบนนะครับ ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะ ประมาณ หนึ่ง วินาที ไฟจะติดขึ้นมาโดยไฟฉายรุ่นนี้จะมีโหมดทั้งหมด สาม โหมดนะครับ จะมีโหมดเปิดค้าง มีความสว่างด้วยกันทั้งหมด สาม ระดับนะครับ Low นะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ lumens Medium นะครับ คลิกลงไปก็จะอยู่ที่ หกสิบสาม lumens นะครับ Low ยี่สิบเจ็ด lumen เนี่ย run time อยู่ที่ สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ Medium หกสิบสาม lumen อยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ High สูงที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า lumens นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ไฟจะมีเมม จะปิดจะเปิดก็คือกดค้างสักครู่หนึ่งไฟก็จะดับลงไป คราวนี้การเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปที่สอง คือกรุ๊ป Flash นะครับ กรุ๊ปกระพริบ ก็คือเปิดไฟขึ้นมาก่อน แล้วกด Double Tap หรือ Double Click ที่สวิตช์ด้านบนนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดกระพริบ ซึ่งโหมดนี้นะครับจะเรียกว่า breathe นะครับ หรือว่าโหมดหายใจ มันจะคล้ายๆกับการกระเพื่อมของการหายใจนะครับ เริ่มจากความสว่างศูนย์ลูเมนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วกลับมาศูนย์นะครับ เหมือนค่อยๆเร่งความสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้จะมี runtime อยู่ที่ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วน Comet นะครับ อันนี้ อันนี้คือ Comet Comet ก็จะเป็นการดับแล้วติดขึ้นมาที่แรงแล้วกลับมาดับอีกนะครับ Comet ก็จะมีความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูเมนนะครับ ติดขึ้นมาแล้วก็ดับ ติดขึ้นมาแล้วก็ดับนะครับ runtime อยู่ที่ สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ นานกว่า นานกว่า Breathe นะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Strobe Flash นะครับ กระพริบวาบเหมือนแสงแฟลชนะครับ เป็นจังหวะต่อเนื่องสม่ำเสมอ ความสว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูเมน สิบ ชั่วโมงนะครับ runtime สุดท้ายก็จะเป็น Interactive นะครับ Interactive จะเป็นการสลับระหว่าง แอล อี ดี ข้างในกับข้างนอกนะครับ ในวิดีโอนี้ที่เห็นอยู่ดีๆ มันจะสว่างขึ้นเพราะว่าผมเปิดระบบ เบรกเซนเซอร์ไว้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นการกระพริบระหว่าง ในกับนอกนะครับ เป็น แอล อี ดี ที่ค่อนข้างที่จะมีความจ้ามาก ๆ เลยนะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่ม Smart นะครับ Smart Mode ก็ double double click นะครับอีก นะครับ อันนี้จะเป็น เรียกว่า night night flash นะครับ ก็จะ กระพริบแบบที่เรียกว่าติดค้างแล้วก็กระพริบเป็นจังหวะจังหวะนะครับ มันเบรกมันติดไฟเบรกตลอดเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม อ่านี่นะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นการติดค้างอยู่แล้วกระพริบที่มาความสว่างแรง ส่วน Day Flash จะเป็นการกระพริบ สอง ครั้งนะครับ จากดับ นะครับ Runtime Interactive เนี่ยอยู่ที่ หก ชั่วโมงนะครับ อ่า อ่าไม่ใช่ หก นะครับ แก้ไข day and night นะครับ day จะอยู่ที่สาม ลูเมนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิบแปด ชั่วโมง ส่วน night เนี่ยเก้า ลูเมนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สาม ชั่วโมงนะครับ คราวนี้จะมีการปิดเปิดเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์เบรกนะครับที่เห็น นะครับผมปิดไฟเปิดมาก็จะอยู่ที่ interactive นะครับ แต่ทันทีที่เรารู้สึกว่า มันเขย่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราปั่นไฟเขย่าอยู่มันก็จะจับการสั่นสะเทือนแล้วมันก็จะกระพริบตลอด แต่ทันทีที่หยุดเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิดการสว่างจ้าขึ้นสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนส์ การปิดนะครับโหมด ไฟเบรกนะครับทำได้ด้วยนะครับ ด้วยการกดสวิตช์ ด้านบนค้างขณะไฟปิดอยู่นะครับ กดค้างไปประมาณ ห้า วินาที ไฟจะติดขึ้นมา ถ้าไฟกระพริบแจ้งรัวๆ อันนั้นคือ brake sensor off นะครับปิด แต่ถ้าไฟติดค้างหลังจากกดไป ห้า วินาทีแล้ว อันนั้นคือ brake sensor on เดี๋ยวผมจะลองปิด brake sensor off ดูนะครับ กดสวิตช์ค้าง ห้า วินาทีตอนที่ไฟปิดอยู่นะครับ ค้างไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ นะครับกระพริบแบบนี้ก็แสดงว่า brake sensor off แล้ว ผมปล่อยมือไฟดับนะครับ คราวนี้เราลองเข้าไปที่ โหมดที่ผมบอกนะครับ อันนี้เป็น โหมด Night Flash นะครับ ก็คือมันจะจับแสงสภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้จะเป็นการติด อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็กระพริบเป็นจังหวะนะครับ เหมือนคล้ายๆ Flash นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะมีไฟติดขึ้นมาแล้วก็สว่างขึ้นด้วย Night เนี่ยจะอยู่ที่เก้าลูเมนติดค้าง กระพริบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า runtime นาน สาม ชั่วโมงนะครับ ส่วน Day Flash อันนี้โชว์ให้ดูไม่ได้ เพราะ Day Flash เนี่ยมันจะเป็นการกระพริบเบิ้ลสองครั้งนะครับ ปึ๊บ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 อย่างเงี้ยอยู่ที่ สิบแปด ชั่วโมงนะครับอลองสังเกตดูว่าไม่ว่าผมจะหยุดนิ่งแค่ไหน ยังไง Brake Sensor ก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ กลับไปที่ไฟนิ่งนะครับ ปกติคือถ้าเราแบบเขย่าเขย่ามันก็จะเคลื่อนที่ แล้วพอเราหยุดมันก็จะจ้าขึ้นมาเหมือนตะกี้นะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นการกระพริบตาม pattern ที่เขาออกแบบมาเลย อันนี้คือ breathe นะครับ โหมดหายใจก็คือจะเป็นการค่อยๆติดขึ้นสว่างแล้วรีกลับมานะครับ อันนี้จะเป็น comet ก็คือติดมาที่สว่างแล้วรีลงไป แล้วติดมาที่สว่างอีกจะต่างกับ breathe นะครับ แล้วก็อันนี้คือ flash ธรรมดานะครับ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ส่วนอันนี้จะเป็น interactive จะเป็นการกระพริบระหว่างตรงกลางนะครับ กับริมขอบนี้กับตรงกลาง โดยเลนส์ตรงกลางก็จะมีลักษณะของพื้นผิวนะครับ ของตัวไอ้ diffuser กระจายแสงเนี่ยต่างกันเป็นแนวนอนและเป็นแนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น ยู ไอ ของตัวนี้นะครับ จะปิดหรือเปิดเซนเซอร์ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนที่ไฟปิดอยู่กดสวิตช์ค้าง ห้า วินาทีจนกว่าไฟจะแจ้งเตือน เดี๋ยวผมจะลองเปิดเซนเซอร์เบรกดูนะนะครับ กดสวิตช์ค้าง ห้า วินาทีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไฟติดค้างแบบนี้แสดงว่าเซนเซอร์เบรกใช้ใช้งานอยู่นะครับ แล้วทันทีที่เราเปิดไฟขึ้นมานะครับ แล้วขยับนี่เห็นไหมฮะ มันจะสว่างจ้าแช่เหมือนกำลังเบรกรถอยู่เลยนะครับ นี่ก็เป็น Magicshine นะครับ SEEMEE หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งก็สว่างใช้งานได้ดีนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับ SEEMEE หนึ่งร้อย เลย แต่ SEEMEE หนึ่งร้อย เนี่ยจะมีความสว่างสูงสุด Burst Mode เนี่ยน้อยกว่า แล้วก็จะมีดีไซน์ของหน้า แอล อี ดี เนี่ยต่างกัน อันนี้จะเป็นวงด้านนอกกับเส้นตรงกลางนะครับกระพริบสลับกันนอกใน ส่วนอันนี้จะเป็นด้านนอกกับเป็นยาวๆอย่างนี้ ตัวนี้สว่างกว่า ตัวนี้สว่างน้อยกว่า รีวิวไปแล้วด้วยนะครับ SEEMEE สองร้อย ด้วยนะครับ SEEMEE ยี่สิบ ด้วยนะครับ ขาด SEEMEE สามสิบ ยังไม่ได้รีวิว แล้วก็ SEEMEE SEEMEE หกสิบ นะครับ ยังไม่ได้รีวิว ยังไม่มีมา ถ้ามีมาเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดู สองรุ่นนั้นน่าจะตกรุ่นไปแล้วด้วยนะครับ ก็เป็น Magicshine SEEMEE หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ไฟท้ายจักรยาน ติดตั้งได้ทั้งอันนี้เป็น bracket ที่ใช้ติดกับใต้อานจักรยานนะ เป็นราง แบบนี้ หรือว่าจะติดกับเมาส์นะครับ ที่เป็นรัดท่อนั่งก็ได้แบบนี้นะครับแบบนี้ก็ได้รัดกับท่อนั่งนะครับ หรือว่าจะติดใต้อานอย่างนี้ก็ได้ เป็นไฟที่ออกแบบมาให้เป็นติดตั้งตามแนวตั้งนะครับ low profile ไปกับตัวท่อนั่งกับตัวหลักอาน เพราะว่ามันจะกดเอื้อมมือมากดจากด้านบนนะครับ ได้เวลาเราต้องการจะใช้แล้วก็มันแอบเสมอแนบไปกับตัวท่อนะครับ กับใต้อาน ซึ่งมันก็ไม่สวิงไม่สั่นมากนะครับ แน่นหนาดี เอาใช้งานก็แค่หมุนแล้วดึงออกแค่นี้เลยนะครับ เมาส์ก็สลับกันได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่แน่นหนาพอก็สามารถจะเอา cable tie นะครับ สอดเข้าไปในรูที่มีนี้นะครับ ได้ด้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็รัดกับหลักอานอีกทีหนึ่งให้แน่นมันก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ ตัวรางนี้ก็เอาไว้เกี่ยว นี่ก็เป็น Magicshine SEEMEE หนึ่งแปดศูนย์ กับ SEEMEE หนึ่งร้อย นะครับ รีวิวไปแล้ว ซี วี สองร้อย ก็รีวิวไปแล้วด้วย ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.